ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็คือต้องการมือถือในช่วงงบประมาณ สี่พัน บาท ห้าพัน บาทใช่ปะและนี่คือ HONOR X หก ซี นะครับ และผมเชื่อเลยกันว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาจับต้องได้นะครับผม มี เอ ไอ ใส่มาให้เต็มเลยนะครับ กล้องสวย แบตอึดที่สำคัญชาร์จเร็วมากๆนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือตัวนี้มีการป้องกันการกระแทกระดับสูงๆด้วยนะครับ แล้วก็กันน้ำกันฝุ่นให้เราอีกต่างหาก สวัสดีครับผมเบลเองนะครับ ทุกคนสบายดีหรือเปล่านะครับผมสบายดีนะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าตัว HONOR X หก ซี นะครับจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับในงบประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับในรุ่นที่ให้แรมหกกิกความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับผมแล้วก็จะมีอีกหนึ่งโมเดลนะครับราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้แรมที่หกกิกความจุที่ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับเพิ่มมาอีกประมาณ แปดร้อย บาทนะครับคุณได้ความจุเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ หนึ่ง เท่าตัวนะครับสิ่งแรกที่เขาชูจุดเด่นมานะครับก็คือเรื่องของการกันกระแทกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาได้รับการรองรับจาก SGS มานะครับระดับพรีเมียมเลยนะว่าสามารถกันกระแทกได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับผมการกันกระแทกที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือไม่ได้ทำตกแล้วเครื่องไม่บุบนะยังไงเครื่องคุณตกกระแทกลงพื้นเนี่ยด้วยความที่เป็นพลาสติกเนาะตกปุ๊บมันบุบแน่นอนนะครับแต่ว่าที่เขาออกแบบมามันสามารถกันกระแทกไส้ในของเขาไม่ให้มันกระทบกระเทือนจนทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถใช้งานต่อได้นะครับผมหลายๆแบรนด์นะครับยังไม่มีใส่มาให้ในงบนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนนี้เนี่ย HONOR เนี่ยเขาก็เน้นมาในด้านนี้มากๆเลยนะครับผมรวมถึงเขาบอกว่าเราสามารถนั่งทับได้เราสามารถเหยียบได้นะครับถ้าคุณน้ำหนักไม่เกิน หกสิบห้า กิโลกรัมมันจะช่วยกันกระแทกในเรื่องของน้ำหนักที่เหยียบลงได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาใส่มาให้ก็คือ ไอ พี หกสิบสี่ นะครับผมกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับผมกันน้ำเนี่ยจะเป็น feel เหมือนเป็นกันน้ำฝนนะอย่างนี้ทุกคนผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมี bias ในใจอยู่แล้วว่าเวลาเขาบอกว่ามันกันกระแทกได้กันน้ำได้นู่นนั่นอะไรอย่างงี้ใช่ปะพูดให้ฟังแบบนี้แล้วกันว่าสิ่งที่เขาใส่มาให้เนี่ยเน้นไว้เลยนะครับว่าเผื่อไว้กรณีอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับไม่ใช่แบบซื้อมาเพื่อจะเอามาตอกตะปูจริงๆซื้อมาเพื่อจะเอามาแบบไปจุ่มน้ำจริงๆอะไรเงี้ยไม่ถูกต้องนะครับเอาไว้กันอุบัติเหตุดีกว่านะครับดีไซน์ภายนอกเนี่ยเขาจะมีความเป็นทรงเหลี่ยมๆนะครับเลนส์กล้องก็จะเป็นเลนส์กล้องแบบสี่เหลี่ยมปกติที่ดูพัฒนามากกว่าเดิมเนี่ยกับมือถือราคาถูกที่เขาเคยทำมาก็คือตรงหน้าจอเนี่ยเขาเป็น punch hole display แล้วนะครับก็คือไม่ใช่ติ่งซองหยดน้ำอ่ะมันเป็นแบบเจาะรูแล้วนะครับทำให้ดีไซน์มันดูพรีเมียมขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เขาใส่สแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างตัวเครื่องมาให้เราด้วยนะแล้วก็มีสแกนใบหน้าปกติมาให้ด้วยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตกม้าตายแบบหลายๆคนน่าจะหันมามองว่าเราจะซื้อรุ่นนี้ดีหรือไม่ดีเนี่ยก็คือความละเอียดของหน้าจอนะครับเพราะว่าเขาใส่มาให้เพียงแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นเองนะครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใน rate ราคา สี่พัน บาทเนี่ยเกือบจะ ห้าพัน บาทอยู่แล้วนะครับทำไมถึงยังใส่หน้าจอ เอช ดี Plus มาอยู่นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ซึ่ง ผมว่ามันน่าจะดันได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ อะแน่นอนว่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเอาจุดนี้มาตัดสินใจว่าเราจะซื้อรุ่นนี้ดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาใส่อย่างอื่นมาทดแทนให้นะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเขาสามารถสู้แสงสว่างได้ดีมากๆนะครับก็คือเขาใส่มาให้สูงถึง หนึ่งพัน กับอีก สิบ nits นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานกลางแจ้งเนี่ยก็จะตอบโจทย์หลายๆอาชีพนะครับอย่างเช่นไรเดอร์อะไรเงี้ยหน้าจอสว่างๆเนี่ยมันก็ต้องตอบโจทย์กว่าอยู่แล้วใช่เพราะว่าเราใช้งานกลางแจ้งบ่อยนะครับโดนแสงอาทิตย์บ่อยใช่ปะการที่มีสัก หนึ่งพัน nits เนี่ยดีกว่า ห้าร้อย nits อยู่แล้วนะครับมันก็จะสู้แสงสว่างได้ดี ความกว้างของหน้าจอตัวนี้คือ หกจุดหกหนึ่ง นิ้วนะครับ refresh rate ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมว่าคุณตัด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ออกหรือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ใส่เป็น Full เอช ดี แทนก็ได้นะครับอันนี้คือความเห็นของผมเองนะแต่ส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบหน้าจอนี้มากๆกว่าแบรนด์อื่นเนี่ยกับราคานี้นะครับก็คือเขาใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีของการถนอมดวงตาเรามากๆนะครับอย่างเช่นตัว e-book mode นะครับใส่มาให้นะครับมี ดี ซี dimming นะครับมี eye protection mode มี dynamic dimming นะครับคืออะไรก็ได้ที่เป็นเทคโนโลยีของหน้าจอที่ช่วยในเรื่องของแบบให้ดวงตาเราปลอดภัยอะไรเงี้ยผมชอบนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเล่นมือถือตอนกลางคืนบ่อยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่จับมือถือทั้งวันเนี่ยก็ควรจะมีเทคโนโลยีอะไรแบบนี้อยู่ในมือถือของคุณทั้งหมดโดยรวมของตัวหน้าจอที่เขาทำมาให้เราเนี่ยอย่างเดียวที่ต้องคิดก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มันเพียงพอกับคุณไหมนะครับหลายๆคนอาจจะต้องลองเข้าไปดูที่หน้าร้านก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าส่วนอื่นๆเนี่ยผมถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับกับขนาดหน้าจอนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์อะไรเงี้ยเราปรับได้ด้วยนะครับปรับหนึ่งร้อยยี่สิบ ตลอดเวลาอะไรเงี้ยหรือว่าจะปรับให้เป็นเป็นเป็น dynamic อย่างงี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เทคโนโลยี support ดวงตาเราเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้นะเนาะแล้วก็สู้แสงดีมากๆและผมคิดว่าสำหรับราคานี้ในเรื่องของกล้องนะครับเขาทำออกมาได้ดีกล้องหลังเนี่ยเขาให้มาสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็มีเลนส์เสริมเข้ามาอีกหนึ่งเลนส์นะครับเป็นเลนส์ช่วยแบบถ่าย macro อะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเขาจะไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้นะครับไม่มีเลนส์ซูมมาให้ซึ่งผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับมือถือราคางบเท่านี้อยู่แล้วนะครับว่าจะต้องมีเลนส์ซูมมาให้ <laughs> จะต้องมี ultra wide แต่ ultra wide เนี่ยผมคาดหวังอยู่นะว่าอาจจะมีให้สักแปดล้านอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าไม่ได้ใส่มาให้นั่นเองนะครับแต่โดยรวมแล้วภาพถ่ายที่มาจากกล้องหลังเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับคือคุณสามารถเปิดโหมดความละเอียดสูงเมื่อต้องการภาพที่คมชัดมากๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราถ่ายแค่ลงโซเชียลธรรมดาอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นกล้องที่มีโหมดรองรับการใช้งานเราก็ครบๆเลยนะเปิดหน้ากล้องขึ้นมานะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะมีโหมดถ่ายภาพบุคคลมาให้นะครับโหมดกลางคืนมาให้นะครับแล้วก็โหมดวิดีโอโหมดวิดีโอเราถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับก็ตรงนี้ก็จะถือว่าไม่ให้เครดิตในเรื่องของกล้องวิดีโอแล้วกันนะครับไม่ใช่ไม่ได้เป็นกล้องวิดีโอที่ดีขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเขามีกล้องโหมด Pro มาให้นะครับแบบปรับค่า ไอ เอส โอ ได้นะครับปรับ shutter speed เองได้นะครับปรับปรับค่า อี วี Auto Focus white balance เองได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับมีโหมดความละเอียดสูงนะ Slow motion ก็มีมาให้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับแต่โดยรวมของภาพถ่ายที่เขาให้มาในรุ่นนี้นะครับเขามีโหมดกลางคืนมาให้เนี่ยตอนกลางคืนมันมันทำงานได้ดีอยู่แหละส่วนตัวผมเองไม่ได้เป็นคนที่ชอบถ่ายอะไรตอนกลางคืนอยู่แล้วเนาะชอบถ่ายตอนกลางวันมากกว่านะครับส่วนกล้องหน้านะครับเป็นกล้องหน้าที่ให้มาเฉยๆนะกล้องหน้าไม่ได้แย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีนะครับให้มาที่ห้าล้านพิกเซลนะครับผมถ่ายให้เรียวๆตอนนี้เลย ถ่ายออกมาแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่างานผิวเนี่ยโอเคเลยนะครับ ปากอมชมพูมากนะครับ มีความแบบหน้าเนียนประมาณหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็เก็บแสงเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับสำหรับกล้องหน้านะครับ คือถ้าเกิดว่าแสงมันเพียงพอแสงมันสาดใส่หน้าเรายังไงกล้องหน้ามันก็สวยอยู่แล้วใช่ปะแต่จุดเด่นที่เขาเน้นมาในรุ่นนี้มากๆก็คือเรื่องของ เอ ไอ นั่นเองนะครับ เขาเป็นหนึ่งรุ่นที่ราคาถูกแล้วก็ใส่ เอ ไอ มาให้เยอะมากๆนะครับในการตกแต่งภาพนะ เช่น เอ ไอ Eraser นะครับ ผมเชื่อมั่นเลยเกินว่าหลายๆรุ่นในเรทราคานี้ไม่ได้ใส่มาให้นะครับ Honor น่าจะเป็นแบรนด์แรกหรือเปล่า แต่เท่าที่จับมาในปีนี้ยังไม่มี อย่างเช่น เอ ไอ Eraser เนี่ยใส่มาให้นะครับ เอ ไอ Face Tool ใส่มาให้ คุณถ่ายภาพเพื่อนเป็นกลุ่มไทยมันหลับตาอยู่เนี่ยใช้ เอ ไอ Face Tool นะครับ เปิดตาเพื่อนขึ้นมาได้โคตรเจ๋งนะครับผมไม่ค่อยมีเพื่อนไงเลยไม่มีภาพมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองหลับตาแล้วก็ลองถ่ายให้ดูนะครับ มี เอ ไอ Beauty ใส่มาให้นะทุกคน iPhone ก็ไม่มี <laughs> กล้องหน้า iPhone ไม่มี เอ ไอ Beauty มาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มี เอ ไอ Upscale ใส่มาให้นะครับ เวลาเราถ่ายภาพมาอยากได้ภาพที่คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ กด เอ ไอ Upscale ขึ้นไปเนี่ยภาพจะคมชัดขึ้น และที่สำคัญเนี่ย เอ ไอ Outpainting ตัวนี้ถ้าเกิดว่าอยู่บนเว็บไซต์คุณต้องเสียเงินนะ การ Outpainting ภาพให้มันแบบกว้างขึ้น เดี๋ยวผมอธิบายก่อน Outpainting ก็คือเวลาเราต้องการขยายภาพออกไป นอกจากภาพที่เราถ่ายมาแล้วอ่ะมันคือต้องใช้ เอ ไอ ในการเจนภาพให้ขยายออกไปใช่ไหมครับ ซึ่งปกติมันจะต้องเสียเงิน แล้วมันทำได้บนเว็บไซต์นะครับ บนมือถือส่วนใหญ่ไม่มี ตอนนี้มีบนมือถือ Honor นะครับ อันนี้ให้ฟรีเลยนะ อันนี้คือความเด็ดของ เอ ไอ ที่เกี่ยวกับเรื่องภาพนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมี เอ ไอ อีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือตัว เอ ไอ Button นั่นเองนะครับ คือเราสามารถกดปุ่มเปิดปิดเครื่องค้างไว้นะครับ มันก็จะมีเหมือน Gemini ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันจะช่วยเราได้หลาย ๆ อย่างนะครับผม เราสามารถพูดคุยตอบโต้กับ Gemini ได้นะครับ สอบถามเรื่องของการเรียนนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยให้เขาเจนภาพให้เราได้ฟรี ๆ เลยนะครับ
สวัสดีครับ ช่วยสร้างรูปเต่าน่ารักให้หน่อย
นี่คือรูปเต่าน่ารักที่คุณขอครับ
แล้วก็จะมี Google Lens ด้วยนะครับผม เรายก Google Lens ขึ้นมาเนี่ย เราสามารถกดถ่ายปุ๊บ ตัวนี้คืออะไรบอกหน่อยเราไม่รู้จักนะหรือว่าจะหาซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย Google Lens ช่วยได้นะครับ
สิ่งนี้คืออะไรครับ
นั่นคือ Nintendo Switch ค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยเกี่ยวกับ Nintendo Switch ไหมคะ
หรือว่าจะเป็นการแปลภาษาแบบ real time เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ได้หลายภาษามากๆด้วยนะครับ คือต้องบอกว่า เอ ไอ ของ Google ตัวเนี้ยมันไปไกลมากๆแล้วเหมือนกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าต้องการลองใช้ เอ ไอ ดูบ้างเนี่ยมันอยู่บนมือถือที่ราคาแพงมากๆใช่ไหมเพราะฉะนั้น Honor ในรุ่นนี้นะครับในราคาประมาณ สี่พัน บาท ห้าพัน บาทเนี่ยจะตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับสำหรับคนที่อยากลองใช้ เอ ไอ เบื้องต้นดูบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลว่ารุ่นนี้จะเล่นเกมได้บ้างไหมจะเล่นโซเชียลได้ลื่นหรือเปล่า การใช้งานทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง การเปิดกล้องนู่นนี่ก็เปิดการเปิดหลายๆแอป ตัวนี้นะครับผมเขาจะใส่ Helio จี แปดสิบเอ็ด มานะครับ แรมเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยคือหกกิก แล้วก็เปิดเพิ่มได้อีกหกกิกด้วยนะครับ รวมกันเป็น สิบสองกิกด้วยกันนะครับ จะได้หกกิกทั้งสองโมเดลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น สามพัน กว่าบาท หรือว่ารุ่น สี่พัน กว่าบาทก็จะได้หกกิกมาเหมือนกันนะครับ ถามว่ามาเล่นเกมได้ไหมมาเล่นเกมได้นะครับ เกมเบาๆอย่างเช่นตัว Subway Surf อาร์ โอ วี Free Fire ระดับเบื้องต้นอะไรเงี้ยปรับกราฟิกต่ำๆหน่อยก็เล่นได้ลื่น หกสิบ เอฟ พี เอส เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าคือมันจะตอบโจทย์เกมที่ไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องสูงมาก คุณจะเอาไปเล่น Genshin Wuthering Waves อะไรเงี้ยไม่ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เขาเน้นแบบ overall นะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องเกมเป็นหลักนะครับ เล่นโซเชียลได้ลื่นไหล เล่นแอปพลิเคชัน TikTok ได้ลื่นไหล เปิด Facebook ได้ลื่นไหล แค่นี้ก็จะตอบโจทย์แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Android สิบห้า ในกล่องเลยกับ Magic โอ เอส เวอร์ชัน เก้าจุดศูนย์ นะครับ ก็จะมีหลายฟีเจอร์เนาะ อย่างเช่น Magic Capsule เนี่ย ก็จะเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบนะ Magic Capsule มันจะแบบมันจะมีอะไรเด้งป๊อปขึ้นมาเวลาเราใช้งานใช่ปะทั้งเวลาเราอัดเสียง เวลาเราอัดหน้าจออะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเปิดเพลงก็จะมี Magic Capsule ขึ้นมาให้ดูเก๋ๆนะครับ เหมือน Dynamic Island ของ iPhone นั่นเองนะครับ มี Magic Portal นะครับ ฟีเจอร์นี้เป็นฟีเจอร์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ผมนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้ฟีเจอร์นี้เท่าไหร่ มันเป็นฟีเจอร์มันแบบว่าเราสามารถลากบางสิ่งบางอย่างจากหน้าจอเราไปแอปอื่นๆได้เลยอัตโนมัติเร็วๆเร็วๆอะไรเงี้ย อย่างเช่นเราเปิดเว็บไซต์อยู่แล้วรู้สึกว่าภาพนี้อยากส่งให้เพื่อนเลย เราลากกดค้างนะครับจากรูปนั้นแล้วก็ลากไปที่แอปอื่นได้เลย เราถามว่า Magic โอ เอส เนี่ยเขามีแอปขยะเยอะไหม ก็บอกตรงว่าถ้าเป็น Honor เนี่ย rate ราคาเนี้ยมันมีแอปที่เขาลงมาเสริมให้นะครับหลายๆแอปเลยนะครับแต่ว่าทุกๆแอปที่ผมกดดูมันลบออกได้หมดนะครับแล้วก็ไฮไลท์สุดท้ายนะครับที่เขาใส่มาให้เราก็คือความจุของแบตเตอรี่นะครับที่ให้มาขนาดใหญ่มากนะครับราคานี้ให้มาที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับแต่ว่าประเด็นคือเขาใส่ความเร็วในการชาร์จมาให้ถึง สามสิบห้า วัตต์ด้วยนะครับผมกับราคา ห้าพัน บาทก็จริงๆแล้วผมว่ามันเป็นมาตรฐานนะหลายๆแบรนด์เนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่ให้มาถึงขนาดนี้ แต่ว่าหลายๆแบรนด์ก็ใส่มาให้มันเหมือนกัน ถือว่าเขาทำออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการมือถือที่แบตอึดนะครับใช้งานยิงยาวได้ทั้งวันชัวร์ๆผมการันตีได้เลยนะเครื่องอ่ะเราได้มานานแล้วเปิดอ่ะแล้วก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรเงี้ยผมไม่ได้ชาร์จแบตคือเปิดออกมาปุ๊บชาร์จแบตครั้งเดียวให้มันเต็มมันวางไว้อย่างนั้นอ่ะเป็นอาทิตย์อ่ะหยิบมาเล่นเรื่อยๆยังไม่ได้ชาร์จเลยตอนนี้แบตยังเหลืออยู่เลยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในช่วง rate ราคาใกล้ๆกันหลายรุ่นนะครับอย่างเช่นตัว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก เนาะถ้าดูเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็จะไม่ได้ไม่ได้กิน Honor อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นหน้าจอเนี่ยถือว่า drop กว่า Honor เยอะเลยเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวชิปเซ็ตเขาให้มาแรงกว่านิดเดียว จี พี ยู ตัวเดียวกันแต่ว่าความแรง ซี พี ยู อาจจะแรงกว่านิดเดียวนิดแบบนิดเลยอะแล้วก็ราคาใกล้เคียงกันขนาดนี้ให้แรมสี่เอาเป็นว่า Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก มันไม่ใช่คู่แข่งอยู่แล้วนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวแดงๆเลยนะ ก็คือตัว Redmi นั่นเองนะครับ Redmi สิบสี่ ซี นะครับใน rate ราคาใกล้ๆกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเหมือนกันนะครับ หน้าจอเขาใหญ่กว่าที่น่าจะตกม้าตายก็คือเป็นหน้าจอ Water Drop นะครับผม นอกนั้นเนี่ยก็มันไม่มีอะไรสู้ได้เนาะเพราะว่า Honor เนี่ยเขาให้การดูแลดวงตาเรา แล้วก็เป็นหน้าจอ เอช ดี Plus เหมือนกันด้วยนะครับ แต่สิ่งที่ Honor ดีกว่ามากๆก็คือความสว่างเขาสูงกว่านะครับ หนึ่งพัน กับอีก สิบ นิตนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีถนอมสายตาเรานะครับที่บวกเข้ามาเพิ่มให้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องหน้าจอเนี่ย Honor ก็จะได้กินไปนะครับในส่วนของ Redmi นะ ชิปเซ็ตเนี่ยเขาให้มาตัวเดียวกันนะครับ จี แปดสิบเอ็ด นะ แล้วก็แรมนะครับ ให้มาที่เริ่มต้น สี่ กิกนะครับ แล้วก็มีแรมแปดมาให้นะครับอ่ะตัวแรมแปดก็ต้องให้เขาไปเนาะ แต่ก็ตามราคาด้วยนะครับผม แล้วก็กล้องเนี่ยพอๆกันนะครับเขาดีกว่าเราตรงที่เป็นกล้องหน้า สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็แบตเขาด้อยกว่านะครับ ชาร์จเร็วก็ด้อยกว่านะครับ เอ ไอ ก็ไม่ได้มีมาให้นะครับ เอ ไอ Eraser เอ ไอ Outpainting อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นในช่วงงบใกล้ๆกันเนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็มีอีกหลายรุ่นเนาะ แต่ผมก็ยกตัวอย่างแบบรุ่นแบบฮอตๆละกันที่เขาขายดีๆเนาะที่เป็น สอง รุ่นนี้นะครับสำหรับ HONOR X หก ซี ในรุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนเช่นเดียวกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขามีขายเป็น outlet ไหมปกติ Honor ไม่ค่อยมี outlet นะ ถ้าจะมีเนี่ยก็จะอยู่ที่แบบลองไปดูที่ Power Buy Banana อะไรเงี้ยน่าจะมีนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วน่าจะขายออนไลน์นะครับผมรุ่นนี้แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยคือราคานี้เนี่ยคุณได้ของแถมเป็นพัดลมคล้องคอนะครับใช้งานไปเนี่ยก็จะหัวไม่ร้อน พัดลมคล้องคอเนี่ยราคาประมาณเกือบพันสองเลยนะทุกคนฟรีนะครับซื้อในช่วงโปรโมชั่นเขาอ่ะเขาจะได้ให้พัดลมคุณมานะครับของดีนะเราใช้แล้วหัวไม่ร้อนไงเวลาเล่นเกมเนี่ยเล่นแบบ อาร์ โอ วี ใช่ป่ะ อาร์ โอ วี เนี่ยรุ่นนี้ หกสิบ เอฟ พี เอส นะนิ่งๆเลยนะยาวๆยิงยาวได้เลยเพราะว่าเครื่องไม่ร้อนอยู่แล้วนะโอเคนี่คือทั้งหมดของ HONOR X หก ซี นะครับผมผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนนะครับที่ต้องการมือถือในช่วงราคาประมาณ สี่พัน บาท ห้าพัน บาทนะครับอาจจะมีรุ่นอื่นที่มีบางอย่างที่ดีกว่านะครับแต่บอกตรงว่าตัวนี้คือมัน overall ไม่ได้เน้นเรื่องของการเล่นเกมเป็นหลัก ถ้าเกิดคุณเอางบนี้ไปเทียบกับมือถือการเล่นเกมเนี่ยแน่นอนว่าคุณจะได้ ซี พี ยู ที่แรงกว่า แต่ส่วนอื่นๆเนี่ยที่เขาใส่มาให้คุณก็จะไม่ได้ไง อย่างเช่น เอ ไอ คุณไม่ได้นะ ความเร็วในการชาร์จ สามสิบห้า วัตต์นะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะเป็นตัวท็อปๆเลยนะที่ให้ความเร็วมาสูงประมาณนี้นะครับในราคานี้นะ แล้วก็มีในเรื่องของการถนอมสายตานะครับที่ใส่มาให้จัดเต็มเลยนะ แล้วก็การกันกระแทก หนึ่งจุดห้า เมตร คือทุกอย่างมันเป็นรวมอยู่ที่การกันกระแทกหรือเปล่าไม่รู้ในราคานี้นะครับ อย่างน้อยคือแบบมันการตก หนึ่งจุดห้า เมตรได้อะทุกคน การอุบัติเหตุและการผมผมขอพูดว่ามันเป็นการกันอุบัติเหตุแบบหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยมันจะทำให้ไส้ในของเราเนี่ยมันไม่กระทบกระเทือนจนทำให้เครื่องเนี่ยไม่สามารถใช้งานต่อได้นะครับ ซึ่งในหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยยังไม่ได้ให้ความใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Honor ทำได้นะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับลองไปหาลองเล่นกันได้นะครับ หรือว่าจะสั่งมาจากออนไลน์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจนะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เรื่อยๆเลยนะครับโอ้ในคลิปนี้นะครับท้ายคลิปเนี่ยตัวนี้ผมส่งต่อให้เป็นมือสองให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ลิงก์ไลน์อ่ะทักมาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะส่งต่อให้เท่าไหร่หรือยังไงเดี๋ยวจะส่งให้ฟรีหรือเปล่าอ่ะโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่รีวิวหน้านะบ๊ายบาย